残念ですが。
เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
残念ですが。
What the?
A red team tower has been destroyed.
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอล
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
หลอกแบบดิจิตอลไฮเทค
Shut down.
หลอกแบบดิจิตอลไฮเทคดิจิตอลหลอกดีมาก
A red team tower has been destroyed.
ไม่ใช่ครับ
ออกมาแล้ว